ตกระยะสี่ห้านะครับ ค่อนข้างจะไกลนิดนึงนะครับ แล้วก็แดดมันย้อนแสงนะครับ ดูค่อนข้างยากครับวันนี้ อุ้ยโดนครับ โดนครับ โดนครับ อุ้ยตัวใหญ่ด้วยครับ โดนแล้วนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ เดี๋ยวตักก่อนนะครับ เดี๋ยวตักก่อน มาแล้วครับ ตักขึ้นมาแล้วนะฮะ นี่นะครับ เข้าปากบนนะ เป็นตัวเบ็ดไร้เงี่ยงนะครับ ผลง่ายๆครับ อึ๊บ นี่นะ ตัวเบ็ดไร้เงี่ยงนะครับ เบอร์หนึ่งครับ อิชิกาวะเบอร์หนึ่ง ของแท้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ เพราะสั่งมาจากในเพจนะครับ ส่วนปลาก็ไซส์สวยอยู่นะครับ ไซส์ประมาณสัก เจ็ดถึงแปดขีดน่าจะได้อยู่นะ ถ้าดูจากขนาดตัวนะครับ น่าจะได้อยู่แหละ ตัวสวยอยู่ครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ ช่องน้าตี๋ฟิชชิ่งด้วยนะฮะ ขอบคุณทุกๆการรับชมนะครับ แล้วก็ติชมได้นะครับผม อยากให้ทำคลิปอะไรก็ลอง request กันเข้ามานะครับ